เรา รอดูสถานการณ์อีกหน่อยนะจังเกิลนะเดี๋ยวเราถ้าไฟดับปั๊บเราก็ค่อยเข้าไปนะ
เปลวไฟยังมีอยู่เลยเนี่ยดูดิ
เปลวไฟยังมีอยู่เลยนี่ทุกคน
ตอนนี้นะทุกคน
ข้างบนนั้นนะจะเป็นอะไรนะเดี๋ยวไปลุ้นพร้อมกันเลยนะ
ครับผมเดี๋ยวไปดูพร้อมกันนะครับผม
เรา ใช่เรายังไม่บอกนะเซอร์ไพรส์ก่อนนะ
ใช่ ครับผม ยังไม่บอกนะทุกคนนะ
สวยสวยสวยตรงนี้สวย
เนี่ยทุกคนครับเห็นตรง สีส้มๆตรงนั้นไหมทุกคนนั่นจะเป็นลิงลมนะครับนี่ตามันแบบ
ตุ๊กตา ลิงลมลิงลม
โอ้ถ้าแบบไม่รู้นี่นึกว่าเป็นกระสือได้นะเนี่ยสว่างมากเลย
ใช่ตาสว่างแป๊ดเลยอะ
ดูดิ ทุกคนดูผึ้งดิครับ สวัสดีนะครับผมสวัสดีเพื่อนๆพี่ๆลุงป้าน้า FC ทุกท่านนะครับอยู่กับผมแทนนะครับจากช่อง The Jungle Boy นะครับหรือว่าอีกชื่อหนึ่งก็คืออาณาจักรคนป่านะครับก็สำหรับใครที่เพิ่งเข้ามาชมคลิปของผมคลิปนี้นะครับเป็นคลิปแรกอย่าลืมมาร่วมเป็นครอบครัวเดียวกับอาณาจักรคนป่านะครับโดยการกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับผมแล้วก็เรามาร่วมสนุกกันในป่านะทุกคนนะ ทุกคนก็อาจจะสงสัยนะครับว่าทำไมวันนี้เนี่ยเรามาเปิดคลิปมืดจังเลยนะครับทำไมเรามาเดินป่ากลางคืนนะครับผม คือผมต้องบอกงี้นะครับวันนี้เนี่ยผมเนี่ยได้นัดกับพลันใหญ่ไว้นะครับผม พลันใหญ่เนี่ยเข้ามาตั้งแต่บ่าย 3แล้วแต่ว่าผมเองเนี่ยยังไม่ว่างนะ ก็เลย มาประมาณสัก6 โมงเย็นแล้วแหละทุกคน ตอนนี้ก็มืดแล้วนะครับผมคือเดินทางไปยังไม่ถึงที่พลันใหญ่อยู่เลยนะ เอ้าไฟฉายดับอ่ะ แล้วก็วันนี้ผมก็ไม่ได้มาคนเดียวนะก็มากับดิดนะครับผม เดินทางมากับดิดนะชวนดิดมาด้วยเอ้าไฟฉายเป็นไรเนี่ย ไฟฉายผมเป็นไรก็ไม่รู้ทุกคนมันชอบดับนะ ตอนนี้นะครับพรานใหญ่ของเรานะครับก็ มีภารกิจนะครับที่จะทำนะคืนนี้นะทุกคนนะ ก็รอลุ้นรอชมกันนะครับว่าคืนนี้พรานใหญ่เขามาทำอะไรนะครับผม ตรงนี้ก็จะเป็นแอ่ง
ปลาอะไรวะ
ไอ้นี่เหรอ
หางยาวยาวเมื่อกี้
ปลากั้ง
ไม่ใช่ หางยาวจัด
ใช่เหรอ ปลาไอ้นี้เปล่า ปลากระทิงป่ะ
ปลาสแงะป่ะ
<laughs> ปลาสเกไม่น่าจะใช่หรอก นี่ปลากั้งเยอะนะทุกคน
กลางที่
ไปเดินต่อข้างบนนี่ทางอะ ทางนี้ดิ นี่ทางนี้
ฟังไม่รู้
อะไรกัดก็ไม่รู้นะ วันนี้พรานใหญ่ก็เข้ามากับป้าสร้อยนะครับผมสองคน โอ้ย น้ำแห้งแล้วว่ะตรงนี้ ปกติมันจะมีน้ำขังนะ ทุกคนครับตอนนี้นะผมกับดิดก็ เริ่มหิวข้าวแล้วนะครับผม คือวันนี้ก่อนมาเนี่ยไม่ได้กินข้าวมาด้วยนะครับ ไม่รู้ว่าพรานใหญ่กับป้าซอยเนี่ยเขาได้หุงข้าวไว้หรือเปล่านะถ้าไม่ได้หุงเนี่ยไปถึงเนี่ยคงจะต้องหุงข้าวก่อนนะ โอ้โหมดอะไรวะเนี่ยกัดเจ็บจังวะ
คิดเถอะ รอดูสถานการณ์นิดหน่อยนะจังเกิลนะ เราถ้าไฟดับปั๊บเราก็ค่อยเข้าไปนะ
เปลวไฟยังมีอยู่เลยเนี่ยดูดิ
เปลวไฟยังมีอยู่เลยนี่ทุกคน
ตอนนี้นะทุกคน
ข้างบนนั้นนะจะเป็นอะไรนะเดี๋ยวไปลุ้นพร้อมกันเลยนะ
ครับผมเดี๋ยวไปดูพร้อมกันนะครับผม
เรา ใช่เรายังไม่บอกนะเซอร์ไพรส์ก่อนนะ
ใช่ ครับผม ยังไม่บอกนะทุกคนนะ นี่เปลวไฟยังมีอยู่เลยทุกคน โอ้ข้างบนนี่ลมแรงมากเลยนะดิดนะ
โคตรตื่นเต้นเลย
นี่โอ้โห
โอ้โหสวยสวยสวยตรงนี้สวย โอ้ เฮ้ยจังคือ
อะไร
ตัวเป็นกระสือเหรอ ฮะ กระสือพ่นไฟป่ะ โอ้สวยมากเลย หลายคนเขาอยากจะรอลุ้นแล้วนะว่ามันคืออะไรนะจังเกิลนะ
อืม
เดี๋ยวเราไปลุ้นพร้อมกันเลยนะเซอร์ไพรส์นะ
ใช่ใช่ใช่
ก็วันนี้เราที่เรามามืดก็เพราะเหตุการณ์นี้แหละนะจังเกิลนะ
ใช่
คือเรามาเซอร์ไพรส์ทุกคนแบบเป็นพิเศษเลยนะ เราดูสถานการณ์ยาวๆเลยนะ สวยจริง
สวยไหม
สวยจัง
นี่นะทุกคนนะ เปลวไฟเขายังตกลงมาเรื่อยๆเลยนะครับผม คล้ายๆกับไอ้พลุเลยดิ
พลุใช่ครับ เหมือนพลุเลยอะ สวยจัดอะดูพลุ ขนาดเราอยู่ตรงนี้แม่งตื่นเต้นผ่าย จริงๆนี่ตื่นเต้นจัดเลย เพิ่งเคยเจอนะ ลองดู โอ้โห
โหลมแรงมากเลยดิ
ลมแรงเกินจริง
แรงไหม
เออแรงเกิน
แรงนะ
ลมแรงเกินดูดิ
ไม่ใช่โอ้โห โอ้โห ไม้มันจะล้มมั้ยเนี่ย ลมแม่งมาแบบน่ากลัวเกิน
อืม
ครับทุกคนครับตอนนี้นะครับผมก็อยู่กับพลันใหญ่ป้าสร้อยแล้วนะครับผมนี่ก็เมื่อกี้ที่เราเนี่ยนั่งลุ้นกันนะครับก็เป็นฝีมือของท่านพลันใหญ่นะครับในการขึ้นไปตีผึ้งนะครับผม
ใช่ พันใหญ่ นั่งรอเป็นชั่วโมงอ่ะ
นี่ นี่นะครับก็ได้มา นิดเดียวเองตีไปกี่ลังครับพลันใหญ่
ได้เออ
สองลัง
2 ลังนะครับผม
มันตีไปแล้วรอบหนึ่งอะ
อันนี้ก็จะเป็นลูกอ่อนเนาะ ลูกอ่อนนี่ก็เอากลับไปกินได้นะครับทุกคนครับนี่
อืม อันนี้เห็นเขาชอบไอเนี่ยทำ
ยำได้
ยำ
ยำอร่อยนะแต่ว่าบางคนแพ้นะถ้าคนที่แพ้เนี่ยกินแล้วแบบจะคันอ่ะ
เออ ไหนผมขอกินบ้างได้ปะ
เลย
เอาเลยดิ
นี่แก่ลูกแก่
อันนี้ลูกอ่อนเนี่ย
อ่อนจัด
นี่นะครับผม
แม่เอาปะ
นดินดจะมดิน
เอาอีก
เดียก็เดีย
<coughs>
เอา
เป็นไงดิ
ไปปะ
ในยาด
มันจัดอ่ะ
เคยกินป่ะ
เคยกินแล้ว
ใช่เหรอ
อืม
ในยาด
นะฮะหลายคนอาจจะสงสัยนะครับในการตีผึ้งเนี่ยคนตีเนี่ยจะโดนกัดไหมพลันใหญ่
โรดี
ไม่เหลือ มีมั้ง
<laughs> นะพลันใหญ่บอกว่ามีบ้างนะครับผมคือตอนนี้ไม่สามารถเปิดไฟแบบสว่างมากๆได้นะทุกคนนะเพราะว่าเห็นไหมเนี่ยผึ้งเนี่ยมันบินไปบินมาเนี่ย
อืม ข้างบนร้องเต็มไปหมดแล้วก็ลมแรงด้วยคืนนี้
จะลีทุ่ง จะลีทุ่ง
ลมโคตรแรงอะเมื่อกี้
อืม
ว่าโลมันเลยไปนี่นะปว่าผ่าดุโลมัน
เมื่อกี้ก็นึกว่าแสงกระสือซะอีกนะเห็นแวบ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 อยู่บนต้นไม้
เออเคี้ยวกระสือ ใช่
ใช่ไหมเด็ด
ลมเลย
ใช่เคี้ยวกระสือ
แล้วตอนนี้เราจะไปไหนกันต่อเนี่ยลูกพี่
ลงไปดูอีกรางหนึ่ง
อืม
ลูกถาคอไหน ลูกถาคอไหนมั้ง
เดินเล่นก็ก่อนมา
อ๋อ
ไปถึงบ้าน
โอเคครับทุกคนครับก็เดี๋ยวเราเนี่ยจะไปดูอีกหนึ่งรังนะครับผม
เกจเดีย เกวะ
เรามาดูกันว่า
เนี่ยเกจวะ
<coughs> รังที่เราจะไปดูเนี่ยมีน้ำผึ้งเยอะไหมนะครับหรือว่า
มา
หรือว่าไม่มี
ไม่มีนะทุกคนนะ
เอานี่ไปก็ได้นะ
เป็นไงดิด
มันนี่ก็เลี่ยนหิวข้าวก็หิว
เปรี้ยว
<laughs> อยู่เขาอยู่
มันก็มัน
นั่นก็เป็นเลยไปกันนี่แหละ นั่นน่ะ
คือรอบนี้พันใหญ่บอกว่า ได้น้อยมากนะขึ้นอยู่สองหลังแต่ได้น้อยคือวันนี้ยังไม่คุ้มนะ
ตีไปแล้วรอบหนึ่งไง
อ๋อพันใหญ่บอกตีเสร็จไปแล้วรอบนึง
ตอน แล้วก็มันจะทำหัวน้ำขึ้นมาใหม่
อ๋อจะทำหัวน้ำขึ้นมาใหม่แล้วก็เวลาเราเข้าป่าเนี่ยเวลาก่อนจะตีผึ้งเนี่ย
ได้ไม่น้อย
เรามันมีข้อห้ามหลายๆอย่างก็คือเราห้ามพูดเด็ดขาดนะทุกคน เพราะมันเป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะ
นี่ต้องถามพรานใหญ่
อะไรที่ ใช่อะไรที่พูดได้เราก็ควรจะ เราก็พูดอะไรที่ เราพูดแล้วแบบ มันไม่ควรเราควรจะอยู่เงียบๆไว้นะคิดไว้ในใจก็พอนี่เดี๋ยวผมจะกินให้ดูครับ อันนี้คือตัวอ่อนมันนี่มันมากๆเลย
อุ้ย
หิวจัดเลยนะทุกคนกิน ไม่รู้ว่ากินจนเลี่ยนอ่ะ อื้อหือ อุ๊ย เดี๋ยวต่อไปเราจะไปดูอีกร้านนึงนะอุ้ย
หมา
หมา
ตกใจหมาเฉย
เดี๋ยวต่อไปเราจะไปดูอีกร้านนึงแล้วก็เราจะไปประกอบอาหารกินในค่ำคืนนี้นะ
นี่ครับผมตอนนี้พันใหญ่ก็ <laughs> ตอนนี้พันใหญ่ก็ใช้ไอ้ใบกระเพาะนะครับผม ใบกระเพาะจะทำเป็นคบเพลิงนะครับเพราะว่าคบเพลิงที่พันใหญ่ขึ้นไปตีเมื่อกี้นะเขาก็ได้ทิ้งไว้ข้างบนหรือเปล่า
หมดแล้ว
เอาไว้ข้างบนไม่ได้เอาลงมา
ต้องไปย่างรังผึ้งเนี่ยย่างกินอร่อย
ใช่ไหม
ถ้าย่างไม่ย่างนี่มัน จะอ้วก โดน จังอุ้ย แต่วันนี้มันก็มาใหม่ใช่ไหม มาอีกไหมเนี่ย
ถ้าเอารังมันออกไม่มาเลยดิ
อ๋อนี่เอารังออกแล้วใช่ไหม อ๋อรอบแรกนี่คือเราไม่เอาออกใช่ไหม
ก็ปล่อยให้มันมาไอ้นี้ต่อไง
อ๋อ มันก็
ทำไมโดนต่อย โดนผึ้งต่อย
ใช่
นี่ทุกคนครับเราก็มีไอ้ตุบนะครับผม เพื่อนไอ้ดิดนะครับนี่ <laughs> ก็จุดที่เราไปเมื่อกี้นะครับแล้วก็อีกจุดหนึ่งที่เรากำลังจะไปนะทุกคนนะ มันก็จะห่างกันประมาณสัก500 เมตรได้นะครับผม นี่เราก็ต้อง
ไม่น่าจะไอ้นี่เกินหรอมั้ง
น่าจะเกินมาดิ
ฮะ
เกือบโลหนึ่งนะ
เกือบโลเป็นโลแหละไม่ใช่ 500หรอก
ใช่ไหม เออครับก็ประมาณนั้นนะทุกคนนะผมก็กะเอานะครับผม เราก็ต้องเดินตามลำธารนี้ไปนะครับผม ลงไปเรื่อยๆ หิวก็หิวนะครับยังไม่ได้กินข้าวเลยนะครับผม ดิดก็ตื่นเต้นนะตื่นเต้นกับการแบบ มาดูแบบพลันใหญ่ตีผึ้งนะครับเพราะว่าดิดยังไม่เคยเจอนะครับ
ไม่เคยเจอตื่นเต้นนะอยากจะดู
เดี๋ ยวต้องให้ดิดลองขึ้นต้นผึ้ง
โอ้ไม่ไหวแล้วครับ
ฮะ
ไม่ไหวครับ ยอม
นี่ป้าสร้อยก็เดินตาม หลังมานะครับผม
เชื่อไหม
ทุกคนครับตอนนี้นะครับพันใหญ่บอกให้เราเนี่ย หยุดก่อนนะครับนะให้ปิดไฟนะครับผม
ไม่รู้เจออะไรวะจังเกอร์
ไม่รู้ว่าพันใหญ่เขาเจออะไรหรือเปล่านะ
นี่
พันใหญ่เขานำหน้าไปนู่นนะ
เดี๋ยวเราไปดูนะฉันได้เจออะไร
ตอนนี้ท้องร้องแล้วนะ โอเคพันใหญ่บอกว่าไปได้นะครับผม ทุกอย่างปลอดภัยดีนะครับ
อะไรครับเนี่ย อ๋อ อ๋ออ๋อ
ชนะแหละ ชนะแหละดิด อ๋อ กี่เร็วมั้งกี่มั้ง กี่ทอดเรียกเข้ามากี่ทอดเรียกไม่คู่ก็ เอ้ยเนี่ยก็
พี่บอกไปคิดเลยเลยค่ะ
เออกิโลทิกลูเหรอได้ไหม เนี่ยทุกคนครับก็จะเป็นป่าเลยนะทุกคนนะเราเนี่ยต้องเดินมุดป่าอย่างเดียวนะครับ ไม่มีทางให้เราเดินนะครับผม โอ๊ย เนี่ยทุกคนครับเห็นตรง สีส้มๆตรงนู้นไหมทุกคน
อืม
นั่นจะเป็นลิงลมนะครับนี่ตามันแบบ
ลิงลมลิงลม
โอ้ถ้าแบบไม่รู้นี่นึกว่าเป็นกระสือได้นะเนี่ยสว่างมากเลย
ใช่ตาสว่างแป๊ดเลยอ่ะ
ดูดิ ลิงลมนะครับผม
มองเราด้วยนะ
ดูลูกตามันดิ
โอเคเดินต่อดีกว่าจังก็
ป่ะ โอ้ แต่ว่าอาจจะถ่ายมองไม่เห็นตัวมันนะทุกคนนะมันหลบละ ไปทุกคนเดี๋ยวเราเดินทางกันต่อนะครับผม
ที่นักเรียนเนี่ย
เห็นยังดิด
นี่ไงหลังเบลอเลยนี่
นี่พันใหญ่ก็ตามมาที่หลังนะครับปลาซอยก็นู่นเลยหลังสุดเลยนะครับผม จะเดินช้ากว่า เราหน่อยนะ
ใช่
<laughs> เพราะเขาก็แก่แล้วนะครับผม ดีก่อน
เนี่ย เจอไม้ผ่าน
ก็รังนี้อยู่ไม่สูงเลยทุกคนนะ
อืม
อยู่ไม่สูงนะครับ
โอ้โห
ขึ้นง่ายต้นนี้
แล้วก็ลังไปเรื่อยเลย
เอาไว้จ่อกับมงก็เลยจริง
กูแล้วก็
ฮะ
กูแล้วก็
ตอนนี้นะทุกคนพรานใหญ่ก็กำลังจะ ขึ้นไปตีผึ้งนะครับเราก็ จะเป็นคนแบบนั่งเป็นกำลังใจอยู่ข้างล่างนะครับผม เขาอยู่ห่างๆนิดหน่อยแล้วก็ไม่สามารถเปิดไฟได้ด้วย นะ
เปิดไฟก็สวยสิครับ
ตอนนี้พรานใหญ่กำลัง จุดคบเพลิงแล้วนะครับ แต่ไม่รู้ว่ามันใช้ได้หรือเปล่านะปกติเขาจะไม่ใช้ใบกระเพาะนะครับผมเขาจะใช้พวกเถาวัลย์นะ
อืม
เถาวัลย์แห้ง ไม่ติดนะ ครับทุกคนตอนนี้นะครับ ภารกิจการทำผึ้งนะครับก็ต้องยกเลิกไปก่อนนะครับเพราะว่าไอ้ต้นที่เราไปทำเมื่อกี้เนี่ย คือเถาวัลย์เยอะนะครับผมแล้วก็มันขึ้นยากนะครับผม ก็ท่านจะบอกว่าจะขอไปทำต่อพรุ่งนี้นะครับผมนะพรุ่งนี้ค่อยว่ากันอีกทีครับผม
ไอเดียวคนเดียวเลย
ก็ตอนนี้เรามาอยู่ข้างห้วยนะครับกำลังจะกินข้าวกันนะครับผมนี่ กับข้าวก็ ไม่มีอะไรมากก็ต้มมาม่านะครับผมแล้วก็ไอ้นี่แกงนี่ห่อมาจากบ้านนะแล้วก็มีผักกูดนะครับผม <coughs>
อ้อมอยู่
แล้วก็จะมีผักกูดนะครับที่เก็บมาจากข้างห้วยนะทุกคนนะ
อ้อม
นี่พรานใหญ่ก็กินข้าวกับ ตัวอ่อนของผึ้งนะครับนี่ เป็นบุญในคาแลนด์ขึ้นมามันแล้ว
หมดเนี่ย
โอเคทุกคนเดี๋ยวขออนุญาตทานข้าวก่อนนะครับเพราะว่าหิวมากๆแล้วนะตอนนี้ก็วันนี้ก็เพิ่งกินข้าวไปแค่มื้อเดียวนะครับผมกับดิดเนี่ย ไม่เคยกินเลยนะ
ครับ
เราทำอะไรอุ้ม
อืม
ครับทุกคนตอนนี้นะครับก็ทานข้าวเย็นกันเสร็จแล้วนะครับผมไม่ใช่ข้าวเย็นแล้วเป็น
มือดึกละ
มื้อดึก นะครับผม ตอนนี้ป้าสร้อยกับพลันใหญ่นะครับก็ได้กลับไปที่นอนแล้วนะครับผมน่าจะไปนอนกันแล้วแหละผมกับดีดก็นี่ล้างถ้วยล้างจานนะครับผม
โอ้
ส่วนพรุ่งนี้นะทุกคนนะถ้าพลันใหญ่เนี่ยไปตีผึ้งนะครับเดี๋ยวผมเนี่ยจะพาไปชมอีกทีหนึ่งนะครับเขายังไม่มีคบเพลิงนะคบเพลิงเนี่ยเราเนี่ยต้องไปทำใหม่นะครับเพราะว่าอันที่พลันใหญ่ใช้เมื่อตอนเย็นนี้นะครับมันทำมาจากใบกระเพาะนะครับซึ่งมันไม่ถูกต้องนะครับผมจริงๆมันต้องใช้เถาวัลย์นะครับนั่นแหละก็ไม่รู้ว่าพลันใหญ่จะใช้วิธีไหนนะทุกคนนะเดี๋ยวค่อยไปดูกันอีกทีพรุ่งนี้เช้าก็แล้วกันนะครับสำหรับค่ำคืนนี้ผมก็จะขอลาแล้วนะครับผมเดี๋ยวไว้เจอกันใหม่พรุ่งนี้ก็แล้วกันทุกคนลาไปก่อนนะครับผมบ๊ายบายครับ
บ๊ายบายครับ
แห้งเลย ไอ้เล่ดเวนบอลนี่ปลูกเลยกว่า
มันจะพูดใจยังบลา เลยไข่น้ำบล็อกบังเบอร์นี้
ในโปจ้าหุ่นเนี่ยมันนี่ที่บอลนี่ ดอกคือละมั้ง เออพูดจ้า อ๋อพวกอะไรเนี่ยเดือดกว่าพลาน
ครับทุกคนตอนนี้ก็เริ่มทำภารกิจกันแล้วนะครับ
ว้าย
ทำภารกิจกันแล้วนะทุกคนนะ
แม่ว่าเราจุดเตะพัดไทยเนี่ยไปเลยท่อวุ
นี่นะครับผมตอนนี้พรานใหญ่ก็กำลังใช้ ควันนะครับในการโลนให้ตัวผึ้งเนี่ยบินออกมานะครับผม นี่ทุกคนรังผึ้งนะ
เออ บ้าก็ได้ตื้อก็มึงเรื่องบางอย่าง เออไม่ท่อบ้าเนี่ยหา โอ้ นั่นละเขาเราได้เลย นั่นน่ะตื้อไปเลย
ทอบ้านยาฉัน ทอดบ้านมันนี่ค่ะจะอยู่
ครับวันนี้นะครับผมเช้านี้ก็มี ตัวช่วยนะครับผมนี่ นะของพันมาพอดีนะครับก็เลย เรียกให้มาช่วยเลยนะครับ เพราะว่าพรานใหญ่ ทำเองเนี่ยลำบากนะครับผม
เยอะไป วงที่
ให้จุบไปก็ จุบไปก็
ลงอะไรโอ๊ยหัวพี่ ตัก โอ้ ไอ้โอ้โอ้บ้าบ้า ไอ้เจ้าเจ้าเจ้า มัว 我这个你，
啊，
啊，我听着这不好吧？
落地，好不着。哎，
我的。
哦，
哎呀，
哦，
那打了就有你。
哦，那给那一节了咯，搞绿路。哦，
你这个我那个不去，我干也那没。
你今年也吧，也买不办的，个带个，
你妈就那把对了呢，我来，
不不了，黑你也不能。
ทุกคนดูผึ้งดิครับ
你要管那我？
呀，
我这去个了，嗯，
嗯，
那跑跑呀，
哎，
老王，
来，这把可以了哇。
那都去过那节，瞧了呀，瞧了哩。
สุดยอด
เฮ้ย
หัวมะนาว ตีถูกเลยดิ
老年得来了，妈妈快要了吗？
เอ๊ะ
เสร็จแล้วเหรอ
เออ
แต่เราปลอปัญญาเรามุพาเช่ากันแกเราชูเราจู
ไม่ชอบ
คือไฟก็ไม่ค่อยมีนะ
พอเราหดนิดหน่อย
ไฟไม่มีแต่ว่าดีที่มันไม่ใช่ผึ้งหลวงไงดิดถ้าเป็นผึ้งหลวงนี่เราอยู่ตรงนี้ไม่
อ๋อ
พึ่งแม่ไม้
ได้หรอก
อ๋อ เป็นผึ้งไม้ไหม้ถ้าเป็นผึ้งหลวงนี่อยู่นี่ไม่ได้แล้วนะพันใหญ่นะ
อยู่ไม่ได้
อยู่ได้นี่ก็เจอหมดแล้ว
หนีกระเจิง
นี่ก็ อ๋อ เป็นรังแต่เขาตีผึ้งนี่เขาจะไม่คาบตัวผึ้งนะ
ไม่ฆ่าครับ
เขาแค่ใช้การลนให้มันมืนใช่ไหมพันใหญ่
ใช่
ให้มันบินไปที่อื่น
เออ ให้บืนไปที่อื่นแล้วก็ตีมันดู ว้าวรังแผ่นเบลเลอร์
ถือลังไปนะ
โอเค
โอเค ไป
ถ้าถึงหลังมัน
เดี๋ยวเรากลับกันดีกว่า ครับทุกคนตอนนี้นะครับเราก็กำลังเดินทางกลับบ้านกันนะครับผมนี่พลันใหญ่ก็ไม่มีรองเท้าใส่แล้วนะครับผมเดินเท้าเปล่าแล้วนะครับผม
เราทำผ่านแล้ว
น้ำผึ้งที่ได้ก็ประมาณสัก2 3 4 โลได้ไหมพลันใหญ่
ได้อยู่
ได้อยู่นะอันนี้แค่ลังเดียวนะครับผมก็นี่ที่เรามาตีเนี่ยเพราะว่าเราจะเอาไปทำยานะครับนะไม่ได้ไปขายนะครับผม โอเคเดี๋ยวผมก็จะปิดคลิปแล้วนะครับทุกคนครับ เดี๋ยวไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าก็แล้วกันนะครับถ้าใครชอบคลิปผมก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับผมแล้วก็ที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งให้ผมด้วยนะครับผม แล้วก็มาติดตามชมคลิปต่อไปนะครับว่าเราจะไปไหนกันนะครับไปทำอะไรที่ไหนยังไงนะทุกคนนะโอเคลาไปก่อนสวัสดีครับผม
บาย
อดิต
บ๊ายบายครับ